ย่อลงหน่อย ไอ้ จ้า อะไรจะขโมยติ๊บเหรอ ย่อลงให้หน่อย ก้มลงเร็ว ก้มลง
ต้องให้ปูเป้เสียงดังด้วย ดูสิ
ท้องปลิ้น
ท้องปิ้นดูสิ
ท้องปลิ้นออกมาเฉย
ก้อนเบลือเลยเนี่ย
ก่อนขี้ <laughs> ฮัจิบ จิบ อึบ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  นั่นแหละจัมโบ้ เบน
ไปแล้วสายแล้วไป
เบนฮะ เปิดประตูกันเถอะ ไปฮะเบน
ใช้งาเปิดอะ
แม่เรียกหมาเข้าบ้านเลย
โอ้ยพวกนี้มันไปอีกแล้ว ลุง
จุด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  <laughs> ไปกันหมดเลย ไปเลยไป เขาไม่ได้เรียกเรา ไปเขาไม่ได้เรียกเรา ต้องมองไปเลย
ให้ก็หยิบของเขากินไปทั่วเลย อะไรกินไม่ได้หยิบมาทำไม ดูเงาวะเนี่ย โอ้จัมโบ้นำทีมครับ
เอ็น <laughs> เบน อ่ะ
โอ้
อ่ะ
ฮะ ไอ้พวกนี้มันนักเลงเถอะวะ ฮะ เอา เจอแมงป่อง โอ้ นอนในอูยำปั้นอันไอ้ก้นง่านะ
จะไปกินข้าวเขานะโฮ้ย
แน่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 
อย่าพึ่งอย่าพึ่งหอม <laughs> อย่าพึ่ง เอ้าข้าวเกิดแล้วเนี่ย เอ๊ะ มาไงเนี่ย <laughs> ไปเถอะเบน
เออ
สายแล้วสายแล้ว
มัน ไปไปไป
แวะก่อน ไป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  ใส่ไข่ อู้โนลาลาลาทองทองทองเธอนั้นอยู่นี่อ้าวเธอนั้นอยู่ไหน เธอไปทำอะไรตรงนั้นมาอยู่ด้วยกันตรงนี้สิไม่ใช่นะไม่ใช่นะ ออกไปนะไม่ ออกไปนะ เราไม่ใช่เขา เราไม่ใช่ครูเราไม่ใช่ใคร
โอ้
แล้วเธอล่ะชื่ออะไร บอกกันหน่อยได้ไหมเธอไม่บอกฉันจะรู้หรือเปล่าล่ะ เบน แสงแดดยามเช้า คู่ควรเสมอไป แสงแดดยามเช้าคู่ควรเสมอไป เธอรู้ไหม ว่ามีเธอ เธอรู้ไหม ยังมี
นึกเลยวะ กวนจริงเลย มัน <laughs> เออ
ยังขี้ไม่เสร็จเลย
รีบไง
เบน เบนนะ อ่ะ เออ สวงดายังชอบยังคู่ควรเสมอไป เธอรู้ไหม ยังมีแค่เธอ เธอรู้ไหม
เป้ไม่ดูรถเลยดูขับช้าไม่ดูรถเลยเลนไหนเนี่ยเลนไหนตัวเองน่ะ โอ้ ดูสิเนี่ย ไม่ดู <laughs> ไม่ดูเลนซ้ายเลนขวาเลย รถน้ำแข็งต้องหยุดให้นะทุกคน โอ้เขาจะแวะร้านค้านะดู ร้านค้ามีของกินนะ ครับ
ขึ้นมาว่า
ใส่ชุดนักเรียนเลย
พี่เป้ ให้อีหลาไปขี่ช้างด้วยเนาะ
ไป ใส่ชุดนักเรียน นอนอีก
อ้าว
ครับ
เอาไปช้างกินไหมนั่น
เอาอะไรครับ
ขนุน
ไหนครับ
นั่นเนี่ยสองลูกน่ะมันเอาพี่แล้ว นึงมันชุบเล็กแล้วมันเปื่อยแล้วว่านั่น
อ้าว
โอ้ ทุกคน ยายทวด ให้ขนมครับ ครับผม
ควรเสมอไป
มับ อือ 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 นี่คือ เรา ไม่ได้พานะฮะ คือวิธีของช้าง เวลาเขาอยู่ใน สถานที่ในป่าอะไรเงี้ยคือ ไม่ต้องผ่าเอาให้เห็นแบบนี้เลยถ้าผ่าก็กินง่ายไงครับ แต่ก็นี่คือใช้แบบ ชีวิตของเขาอะแบบ เขาจะใช้ความสามารถของเขาเองนะฮะ เดี๋ยวเรากลับมาเราจะมาเอาอีกลูกหนึ่งนะฮะ
ผ่านแล้ว
ครับ ได้ครับเดี๋ยวกลับมาเอาครับ ครับครับเดี๋ยวกลับมาครับ นะ เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนกันแล้วครับ เอาขอบคุณก่อน
ครับผม
ครับขอบคุณก่อนขอบคุณยายทวดก่อน
ครับผมนะ
ขอบคุณยายทวดก่อน
ครับผม
ครับ เออ ไปดูไปสายแล้ว
เอ้ย เอ้ย
ตั้งที่ค่ายเชื่อนเลยคนยืนเดินเสอะสะเสอะสะ
อันนี้ไม่ใช่ช้างนอนเลยนี่
พี่เป้ดูน้องด่าน้องลุกออกจากเป้ดูเลยอ่ะ ยายกลัวยายกลัวค่ะ ยายเดินไม่ได้ดิ
นี่ยายเดินไม่ได้ ยายทำไมมาเดินไม่ได้เดินอยู่เนี่ย
ยายกลัวช้างดิ
ยายกลัวช้าง
ยายกลัวช้าง
เอาเลยไปส่งยายหน่อย อุ้มยายไปเลย
เฮ้ยไม่ต้องอุ้มดอกยายเดินเอาก็ได้
นี่ไม่ต้องอุ้มเนาะ
ยายเดินเอาก็ได้
อะไรเดินเอาก็ได้
โนโอเล่โนล่ะ
โอ้โดนขนุนไปลูกหนึ่งเดินไม่ออกเลย
เออ เอาขนุนมาจากไหน
คุณมาจากยายทวด
โอ้
ครับ
เอ๊ะ
โอ้ยายแข็งแรงอายุเท่าไหร่ครับ อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
80แล้ว
80เท่าไหร่ครับ
81
81บอกวันนั้นบอกว่า86
โอ้87แล้ว
80ไม่ใช่81แล้ว
87
บอ
ยังไม่ทันถึง โอ้
เอ๊ะ ยาย
ไปก่อนไปก่อน
จะไปส่งโรงเรียนด้วยบ่
ไปส่งสมัยถึงโรงเรียนยังไม่ทันได้กินข้าว
ฮะ หรือ
กินข้าวก่อนว่ะเนาะยัง้
โอ
ไป
เก้แล้วบ่
ฮะ
เก้แล้ว ปิ๊กปิ๊กแล้วบ่
เฮ้ยไม่เคยเป็ดหรอก
บ่ ครับ ไอ้ ทุกเวลาร้องไห้ครับผม
เล่นถนนว่ะเนาะ
โอ้ยายอายุ80กว่าแล้วแข็งแรงเนาะ
แข็งแรงอยู่ แต่ทำไมมันเป็นไม่หายมึง
เป็นอะไรครับ
มันเป็นอาวุธ
ฮะ
เป็นอาวุธ
ขาวขาว
มันแปลว่าอะไรครับ
ลืม
ฮะ
ภาษาเขมรกีตาลืม
ลืม
เออ
ลืม ลืมเลยว่าพลิก
เฮ้ย
ลืม
ก็ลืมนี่มันเป็นอ้อมนี่อ้อมนี่
สุ อ่ะงูสวัสด
งูสวัสด์
โอ
เขาว่างูสวัสด์
โอ้เป็นงูสวัสด
เป็นหลัก2 เดือน 3 เดือนแล้วมึง
ไม่หายบ่
ยังไม่หายเลยนี่มันปวดอยู่ตรงนี้
โอ้
เอ๊ะอันเดอร์เบียด
จะรู้ไหม
มันฉลาด
ยายช้างถึงแล้ว เอ๊ะ นู้ถึงเลยนู้ เออ
ยายกลัวได้อะไรยายเคยมีช้าง
เนาะ เนาะโอ้ยายนี่ยายมีช้างแต่ยายมีประกำช้างเนาะเออ
มีอยู่
ก่อนเสมอไป
ประกำช้างเต็ม
จะรู้ไหม
เดินทางไปลาไปเดินทาง
ถึงบ้านแล้วด้วยเนี่ย
อันนี้เงินไม่มี10 บาท
ยายจะให้ติปอีก
เดินมาส่งยายเหรอ
เออเดินมาส่งยายยายให้ติปเนาะ โอ้ดีเถอะวะ โอ้ ได้ค่าขนม ไปโรงเรียนอีก
20 บาท
โอ้ให้20 บาทเลยโอ้ คุณยายใจดีเท่ ยายเมื่อ
เก็บเก็บ
คลิปก่อนนะครับปีก่อนนู้นนะครับ เออนี่ฮะคุณยายได้ ไปดูอลานอนอ่ะ
เก็บเก็บ
นี่แหละครับคุณยายในตำนานนะครับคลิปในตำนานนะครับคุณยายนี่โอเล่เก็บเงินเหรียญครับ
เก็บมา บนสูง
มันใช่
ครับใส่เลยครับโอเล่เก็บเงินเหรียญเก็บตังค์เหรียญคร้ับ
ใบนี้ โอ สาธุอายุวันโน
ปั๊บ
อายุมันขวัญยืนนะคะ
ครับผม ครับผมแล้ว ครับผม
เออ ไปแล้วคุณยาย
จ้า
เออ
บ๊ายบา
นี่ bye bye คุณยายน่ารักมากเลยนะครับ
ย บ๊ายบายนะครับ
ต้องเข้าไป ดูนะฮะย้อนดูคลิปคุณยายนะฮะ คือผมก็ลงในคลิปสั้นด้วยนะ ลงทั้ง
ช้าง ตื่นจะเป็นยังไงมันก็ลืมตาตัวเนาะโอ้อาราบานจวนนี่
Facebook TikTok YouTube ไปสายแล้วนู้นอ่ะ
เลยวิ่งเลย
เออ
วิ่งเลย เฮ้ยน้องหมามานี่ <laughs> โอ้แวบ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  แสงแดดยามเช้ายังคง เสมอไป จะรู้ไหม ยังมีแค่เธอ ไปฮะ ครับผมแล้วครับผม ครับผม ไปฮะ เดิน แสงแดดยามเช้า คงเสมอไป จะรู้ไหมว่ายังมีแค่เธอ เล่นบอลเล่นบอล แสงแดดยามเช้ายังคง คนเสมอไป <laughs> เออ ตัวกลางนะโว้ย เฮ้ยหมาจุบกัน โอเล่โดนขนุนอัดเต็มกราฟเลยแม่ หนึ่งลูกเลย งับเข้าปากเต็มเต็ม ใช่แล้ว ขนุน ไปกินอาหารค่ะเข้าโรงอาหารนะคะ โอ้โห
เป้กูอยากถ่ายรูปตอนก็อย่าเพิ่งลงนะไปเอากล้องก่อนนะ
<laughs>
ถึงโรงเรียนแล้วย่อตัวลงให้น้องปูเป้หน่อยแล้วพี่โอเล่ โคมลง
เอาลงหน่อย
โคมลง ย่อลงหน่อย ไอ้ อาจ้า โอเล่จะขโมยติ๊บเหรอ มือหนู
5 โล
ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา มา ลุกขึ้นมา
Surprise
ลุกขึ้นมา คิดว่าเบาเหรอ
ฮะ เอา ลุกขึ้นมาลุกขึ้น
มาเร็ว
ไม่อยากลุกไม่ยอมลุกอีก
Elephant
ไม่ยอมลุก
I take video for you. I will show you later.
ไหน อาจจะ
โอเคคิสเอาทำอีกทีหนึ่ง
ลุกขึ้น ไม่เห็นลุกขึ้นเลย
มา
ไม่อยากกลับเหรอ ไม่อยากกลับแล้วอยากอยู่โรงเรียนครับ
มาลงไปเลย
เอาไม่อยู่ทำวิดีโอด้วยกันเหรอหรือยังไง
เขา
ทำไมไม่ทำวิดีโอลาคุณครู อุ้ยทำไม
โอเล่ไม่ยอมลุกไม่ยอมกลับบ้าน
อยู่นี่แหละ สนามออกจะกว้างขวาง
นอกคุณครูบอกให้อยู่นี่แหละสนามออกจากกว้างขวาง
นี่เบอร์เขา 41
เบอร์เขา43พี่ใส่ป๊อปทีนเหรอ
ไม่พี่ใส่
กลับไม่นี่บ้านนี่
อะไรวะ จูเนียร์
ไม่ได้โทรศัพท์มาไหมเป้
เอามา
ถ่ายสัก
เร็ว
ดูโคตรรวมอ่ะดูดิ
ดู
ดูดมกิน
ข้างหลัง
กี่40บอก
กลับไม่บ้านนี่
พี่ใส่ทีเอ็น
41
เอา
ใส่อะไร
หนึ่ง
เพราะว่าตรงเนี้ยถ้าเขาใส่39หรือ40อะมันเล็กเขาใส่ไม่ได้
สอง ฮะ
เขาใส่ 41
ดูนักเรียนงงอะงงอะ
ไม่ได้ใส่ เขาใส่
โอเคค่ะตอนนี้น้องปูเป้มาถึงโรงเรียนแล้วนะคะก็ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปแรกๆใหม่ๆของสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เอาใหม่ตอนที่ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปแรกๆใหม่ๆของพวกเราค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ได้ขนมลูกนึงไอ้ขนุนลูกนึงไปเลย เดินไม่ไหวเลย
ตึงเร็ว
หน้าตึงเลย
ตื่นแล้วดิ